เข้าบ้านแล้วเนี่ย จะกลับบ้านแล้ว
ตลาดอยู่
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ครับตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ว่า ใกล้จะหลงทางกันแล้วนะครับตอนนี้
ไม่หลงกลับบ้านแล้วเนี่ยหลงได้ไงเนี่ย
หลงบ้าน
พานมาดิ อะไรนิด ครับตอนนี้
อันนี้ของกันอาพริกไทยเยอะ กันมากินอันไหนก่อนกินนี่ก่อนปะ
ไหนก็ได้ เออ
อันนี้ก่อน
นิดฝากวางกันนั่นทีครับ
ข้าวผัดจานละเท่าไหร่นะ180
เออ บ้าบ้าไปแล้ว ไอ้ยังแม่งชาร์จอะไรวะเนี่ย
ใช้บรรยากาศบ้างเลย
หันมาตกใจ
ฮิตก็เหมือนฮิต เออเดี๋ยวไปทอด
เนี่ยตอนนี้
ทำไมเขินเราซิกแพค
สามคน เขาจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ
ฟังหน่อยนะ
เออมันแน่นแล้วอ่ะเดี๋ยวถือให้
ดีนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ดีจริงๆ สุดแล้วเว้ย ไหนแน่น
นี่แน่น
คือเสื้อมันแน่นหรือว่า
ตัวกูเนี่ยแน่น
<laughs>
ตอนนี้กำลังจะฉีดกันดาวิดลงแล้วนะ
เอาเลยคง
ผมจะลงที่ตรงนี้
เอ้ากูว่าลงตรงนี้
ไปลงตั้งแต่ต้นนู้นที่มันลงกัน
ต้นน้ำแล้วไหลมาดีกว่า
ครับตอนนี้
เลยมันลึกนะ
บรรยากาศที่นี่ก็ดีนะครับ
รอตรงนี้แหละนี่ไปก็ได้
อยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะกิติพงศ์โดนมดแดงกัดเท้านะครับ เอ้ามาไหมเนี่ย
เฮ้ยถ้ามึงจะเล่นสไลเดอร์ตัวมึงต้องเปียกก่อนนะตรงเนี้ย
ไม่มันไม่มีปั๊บไม่มี
การเข็มขัดมันจะข่วนนะ ข่วนสไลเดอร์เขาปะ
เฮ้ย
อยากควรอย่างอื่นด้วย บ้า
อ๋ออันนี้อันเก่าโอ้มันดิ่งเอออันเก่ามันดิ่งมากเดี๋ยวจะบอก
ไม่เหมือนเคยมาเล่นเลย
แต่ทำไมมันคุ้นๆเหมือนใครซื้อ
เนี่ยตอนนี้ก็ถึงสไลเดอร์
โอ้ยพงตัวมันเปียกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ว่าข้างบนก็มีน้ำลอยๆอยู่ ทำไมไม่ได้ ไปจำขึ้นไป
ครับตอนนี้ก็ กำลังเดินขึ้นไปนะครับที่
ขอรออยู่ล่างแล้วกันนะ ขอรออยู่ล่างนะคะไม่คืออะไร
ลาน <laughs>
เฮ้ยตามตรงนี้มันดิ่งกว่าตรงนั้นจริงๆแล้วคือมันลงมามันเข้านี่เลย
รอดูไอ้พงกันดีกว่าพงลองไหลมาด้วย
มันลงมาแล้วมันลงแม่น้ำเลย
ครับตอนนี้กันตวิทย์เกิดอาการกลัวขึ้นมานะครับ
เหมือนน้ำจะไม่เข้าตรงนี้เนาะ
จะลงดีไหมครับตอนนี้
โอ้ลงมาเลย
พงลงมาดิ
นะฮะ
เฮ้ยหันหน้าลง
เออ
โต้ไทยลงมา
พร้อมยังครับตอนนี้ <laughs> นะ
เอายัง เฮ้ยอย่าแกล้ง
ผมมี
<laughs> กูตกนะ
มาแล้วครับมาแล้ว ก็ไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่นะ
ผมจะตามกิตพงไปนะครับ
ตอนนี้กันตวิทย์กำลังตามขึ้นไปนะครับ
อัดเด้
กันครับบอกสิครับว่าพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวกันผมขอถอดเข็มขัดก่อนนะครับ
ฝากไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันลักทองเลยพวกมึง เฮ้ยมอส
เอาไหม
ขอ
เอาไหม อูแม่เอ้ย
เฮ้ยกางเกงกูมันไม่อำนวยบอกว่า
มาครับ
ลงมาเลยค่ะ
กลับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวนะ
และนี่คือภาพบรรยากาศ
อีกรอบมากันนะ
อีกรอบครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
เห็นท่าที่มันลงมาปะ
ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยขึ้นได้
แล้วมันไม่ขึ้น
นี่หาที่ยึดกัน
แล้วมันไม่ขึ้น ตอนนี้ลมแรงมากครับตอนนี้
พอมันแผลเลยโดนอะไรมา
เฮ้ย
อุ้ยเลือดออก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กันตวิทย์ได้แผลแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเป็นแผลอะไรวะ
โดนอะไรมาน่ะเลือดออกเลย
ไอ้ข้างบนนี่แหละที่ล้างตัวบาปเลย ไปกันแล้วตามไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาก่อนหันมาก่อนเรียงสามคนแล้วหันมาดิ ไม่ได้ กันเดี๋ยวเลยยังไม่ได้ กัน เยอะ
เออ
ลอยมาเร็วลอยมา อย่าอัดคลิป ถ่ายแล้วอ่ะคนนี้
ดีเว้ยมาเร็วมาเร็ว
ถ้าเราหาไม่เจอต้องรื้อของออกมา เดี๋ยวอัดวิดีโอก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่ง โอเค
อยากได้ไป
ช่างเป็นการ
ต่อสู้ที่ยาวนานจริง
ไม่ไปแล้ว
เนี่ยแล้ว เราจะต่อยังไง ไม่เข้าใจ
ๆนี่ใครนี่ใกล้ ไอ้ดีกว่าหรือว่า
นี่
เข้ามาทั้งคู่อ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วเอาเลยอีกนิดนึง
การในการยกว่าในของการตะเวนเออนะครับ
ไข่ปิ้น เอาเลยกันวิทย์ กิติพงษ์ เดี๋ยวยังไม่ถึงเลยครับ
ว่าไงครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยห้ามใช้ตีน
มึงใช้เวลาขึ้นกันอยู่นานนะ
เนี่ยใกล้แล้วลูก เนี่ยการตะเวนท่าดีมากแล้ว
เข้านะ
อะไรกันน่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เล่นอะไรกันจริง
เนี่ย แล้วไม่ได้มันจะโดน จะจับ อย่าจับดิ
เหนื่อยเว้ย
ไอ้พงกูจะบอกมึงอะไอ้การอะผลักหน่อยเดี๋ยวก็ล้มแล้วผลักข้างๆอะเอาดิ มึงตกเลย
โดยเฉพาะมีเด็กเชียร์อยู่แล้ว เนี่ยตอนนี้เรามีกองเชียร์อยู่ทางด้านฝั่งขอบสระ ตอนนั้นนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเยอะเนี่ยนะตกกันเพื่อนอะไรกัน
เหนื่อย
เร็วๆดิมันไม่โอ้ย
แล้วแดด
เอาเร็วๆ เฮ้ยเอา
มึงเกกันเหมือนเด็กอนุบาลเลยอะ ไอ้พงตอนนี้ ผลักลงไปเลย
เฮ้ย นี่
โอ้โห
นี่ผัก นี่ครับ สำเร็จวิชามาจากวัดเซาหลินนะคนนี้ เนี่ยตอนเหนื่อยๆเนี่ยผลักเลยล้มแน่นอน
ลงไปเถอะ
เดี๋ยวใจเย็น
เอาเลยเร็ว
มาแล้วกูตอบมาแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยขี้โกงโกงอะไรวะเอามือจับมือ ของปูมา ปูมาทำ
ตอนนี้ผมกำลังคิดไม่ซื้อกระบุ่มอยู่เว้ย
ไปมา
ไปโอ๊ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมมันเป็นนะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยด้วย ลงไม่ได้
โอ้ย
โอ้มึงตอบกันได้แล้วแหละ
เย้
โอ้โห
กว่าจะตกกันได้นะครับคู่นี้ เล่นอาจจะบวมเชียว ร้อนจริงๆ เนี่ยน้องนิด
ยิ้มเหยียบอ่ะไม่เหยียบ
<laughs> ทำไมเนี่ย
แกล้งยกเร็ว
พายุลงน้ำแล้วหนึ่งตัว
ใช่เดี๋ยวให้คนกระโดด หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เดินกัดเดินกัด
โอ้ย
โอ้ยเพิ่งถ่ายไป
ถ่ายแล้ว
ลูกเป้าเหรอ เอ็นตัวเออ
2 1 โอ้ย โอ้ยจุก
<laughs>
มีบันไดเลื่อน ลง3 วิ ลง15 วิขึ้น5 นาที อันนี้น้องหยกดีกว่านะ น้องหยกพูดถึงซับน้ำไปนะ
แล้วนี่เร็ว
ใหญ่เขาชอบเขาละใหญ่อะ
ถ่ายทำไมเนี่ยนิ้ง
แข่งว่าการตะเวน การตะเวน
โยเขาว่ารอดูแกอยู่
ลงมาแล้ว อยากจะลงแล้ว
พยูนหมายเลข2มาแล้ว แต่เต็มจริงๆนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะ
หนึ่งสองสาม
เราเลยต้องมาหลบกัน ตรงนี้
ทำไมมันค่อยๆมาได้ช้าๆจังอ่ะ มันไม่ค่อยไหลปะ กล้องคุณนายสวยอ่ะ
ครับขณะนี้กันตะเวนขึ้นไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงมาเลยขึ้นไปนานมาก แล้วฝนก็ตกลงด้วยนะเราเลยต้องมาหลบกันตรงนี้ ถ่ายรูปแป๊บ
จานเราอยู่นี่
คุณพนักงานครับ
พนักงานเดี๋ยว
ขอน้ำหน่อยครับ
เสิร์ฟน้ำให้หน่อยมีเป๊ปซี่กับน้ำแข็งตรงนั้น
เฮ้ยขอข้าวผัดแม่น้อยหน่อย
ข้าวผัดแม่หยกข้าวผัดแม่หยกสามจาน
เรื่อยๆจะมีคลิป
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจานนี้ด้วยเข้า
ก็มึงใส่กิ่งไม้อยู่ด้วย ตกใจ
มึงคิดว่าไข่จระเข้เหรอ
ตัวอะไรไม่รู้ปรสิตวะ
หันหน้ามาเลย
ใครไหน
มันไม่ทั่วบ่าข่าวไม่ถึงเหรอ
นอนนอน
งู
เออกันตัด
งู
ให้ ลองดู
กูไม่ใช่เด็กปัญญา
ใครเป็นต้องบอกด้วยนะห้ามโกหก
ยกหู
ไม่ได้
ไหนงูเอามาใกล้ๆไม่เห็น
เฮ้ยมึงต้องสวีทแน่นะ
อุ้ยโอ้ยเยอะงู เอ๊ะ
ไอ้ที่ เอาพูดเล่น
เต็มขึ้นแล้ว เต็มขึ้นแล้ว
ขอโทษพูดเล่น
พวก
ไม่ใช่เลยพวกมันจำได้นะถูกเลย
เออ
ไหนเอาไปดิเอาอีกแล้วดิ
หนึ่ง สองสาม
นี่เป็นไงแข่งดำน้ำ
เดี๋ยวค่อยกด
แข่งใหม่แข่งใหม่เลย
หนึ่ง สองสามปุ๊บ
เอ้ยอ่ะ
ผมพงทำเก่งมากเลยอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเว้ย กดอะไรมึงกดไอ้พงใช่ไหม เหนื่อยเว้ย เดี๋ยวนะ
อ่ะ
โยกทันแล้ว
ไป ไอโยกออกไปโยกออกไป
ไอ้พงยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหม
เอา เห็นไหม
เห็นไหม
วงมันเป็นความ
เออ คงมันดำได้นาน
ไม่จริงไงมันยังไม่ลง ทำไม
ดูคลิปสิดูคลิปสิดูคลิป
ให้ดูคลิป
อ่ะเดี๋ยวคลิป
มันมีหลักฐานอยู่
เนี่ยเดี๋ยว
หลักฐานมันทนโทษ
อัพให้เลยเนี่ย
อยู่ใกล้ๆมันไม่มี อย่างเงี้ยพอเข้าใกล้มันในน้ำมันไม่ได้นี่ ลองเข้าใกล้ๆใช่ไหมตรงนี้ แต่ตัวนี้มันอยากดังนะ
โอ้ยมันจิกกล้องเลย
กล้องแตกแหวกดีกว่า เห็นปะมองตาม
เฮ้ย
โก้งเปิดกล้องหน้าให้มันดูดิมันเห็นเว้ย
ก็ลองเอาเข้าใกล้ๆ
ไอ้เหี้ยมันจิกยาก
ยอด อันนี้ไม่ชัวร์ ความชัวร์
คือแบบ
ขอใกล้กว่านี้ โก้ทำเพื่อเพื่อน
ไม่เอาแล้วกัน
เอ๊ะ
ยังให้ถ่ายไง
เนี่ย ที่กิน
ให้เทของเขาไปหรือเปล่าฮะของเขาเนี่ย เอาไง
ของเขาเราว่าเอาไว้นี่แหละเราเก็บแค่ของเราแล้วเราก็จัดของเขาให้มันแบบว่าไอ้นั่นอะ ให้เหมือนว่าเราไม่ได้มาที่นี่โอ้โห
ท้องฟ้า
ท้องฟ้ามันไอ้นี่เลย โหดูดิ
ฮะ สะพานอะไรนะ
ที่สวรรค์
เฮ้ย
แม่งขนาดหลบแล้วนะไอ้เหี้ย
ดูอะไรอะ
โอ้แล้วข้างบนจะพ้นเหรอวะ
เออการข้างบนเป็นเทิกไอ้นี่มากเลยอะ
ฮะ
ดูดิทางขึ้นอะเห็นปะ
เอียงขึ้นได้แต่ว่าพอลงไม่ได้
อืม
เดี๋ยวมันมีทางออกอีกทางหนึ่งเราไม่ได้กลับมองนี้หรอก
นะ
จะวิดีโอไหม
เฮ้ยกดกุญแจ
สะพานพี่โชน เฮ้ยจริงอะ ช่วยบอกหน่อยครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับสเกิร์ต
มันไม่สนุกเหมือนตอนมาแล้ววะ
สเกิร์ตแหกแล้วครับ
มีปัญหาเนี่ยตอนนี้คือสเกิร์ตมันหลุดแล้วก็
เขื่อนนะครับขึ้นเขื่อน
เหมือนว่าชน
คราวหลังจะไม่พารถคันนี้มาขึ้นเขื่อนแล้วนะครับ
ในการมีไข่มีอะไร น้ำแหลมไหมไม้มันถ้ามีเอามาไขมัน
มีกรรไกรไงไปกรรไกรนี่
มีกรรไกร
เอามาเอาไกลๆมา
แต่